สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ Yang Muan Chanel นะครับ วันนี้เราจะ เดินทางไป ซ้อมวงโยแล้วนะครับเพราะว่าจะเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็นัดเด็กๆซ้อม วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ วันที่ 4 แล้ววันแรกก็ ไม่ได้อัดให้ดูฮะวันนี้ก็ตั้งใจ จะอัดให้ดูนะครับเนาะเผื่อ แฟนๆคิดถึงนะเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงเรียนนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณก็ 40 ถึง 50 นาทีได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ต่างอำเภอนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะขับรถไปที่โรงเรียนก่อนนะครับ ไปกับเจ้าแมว ไปไหมไปไหมไปไหม <laughs> ไปแล้วครับ เจอกันที่โรงเรียนครับผม เราก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปห้องก่อนนะผม ตามขึ้นมาเลย มาถึงก็เด็กๆก็ เริ่มจัดห้องกันแล้วครับ จัดห้องซ้อม ก็จะเตรียมเครื่องนะครับ ดูเด็กดีครับมาถึงต้องจัดห้องซ้อมนะ นี่ก็บรรยากาศก่อนซ้อม เตรียมเครื่องเตรียมห้องฮะ อันนี้ทวนโน้ตใช่ไหมครับ ดีเลย เด็กที่นี่ไม่สู้กล้องเนาะอันนี้เด็กใหม่ม.1 ครับ ชื่ออะไรนะ ปุยฝ้ายนี่เล่นฮอนนะเล่นฮอน สุดหล่อครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง นี่น้องอาร์มก็ม.2 แล้วครับ พี่เขาโอ๊ตขึ้นม.อะไรละ
ม.4 ครับ
ขึ้นม.4 แล้วนี่ทวนโน้ตอยู่เหรอ
ก็รอเขาเอาไปพิมพ์
<laughs> นี่ครับนี่ดูเด็กๆเขาทบทวนโน้ตนะ เห็นไหม นี่ยังไม่ถึงเวลาซ้อมนะก็รออยู่ นี่ก็น้องม.1 เหมือนกันนะเพิ่งเข้ามา ชื่อจีด้านะครับ นี่ตอนนี้ต้นข้าว นี่พี่เฟิร์สนะพี่เฟิร์สก็ม.5 ละ นี่ดีแม็กนะ นี่เป็นแฟนเชลซีนะครับ ดูใส่เสื้อ เด็กใหม่ตี snare ใช่ปะ นี่ก็สุดหล่ออีกคนนึง
ยังตึงอ่ะคนไทย
เอ้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อกี้ครับ
ไม่เห็นเลยนะโอ้ น้องบุ๊กมาแล้วครับ
เราเป็นเด็กใหม่เหรอ
ฮะ
นี่เด็กใหม่
ครับ
คนไทย
นี่ก็น้องเมก้าครับ เมก้าม.1 ฮะ นะครับเด็กๆเขาก็จะเตรียมตัวอยู่นะครับตอนนี้ก็จัดห้องทวนโน้ตอะไรกัน นะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนซ้อมแล้วกันนะครับ ก็พัก ช่วงแรกนะเป็นไงดังโร ร้องไห้ไปหนึ่งครับกดรองเท้าไม่ทัน นี่กัปตันครับจบไปแล้ว
โค้ชกล้าครับ
อันนี้กำลังพักครับเราซ้อมไปประมาณชั่วโมงครึ่งละกำลังพัก ดู ชีวิตมีแต่เกมนี่แหละ
อย่า
ก็ให้เขาได้คลายเครียดไปฮะ นี่ก็
กินข้าวครับนั่งดูคน
โค้ชก้าสอนเตะนะฮะ สอนเตะบอลนะ อย่าไปฟังมากนะครับ นี่ก็น้องตุ้ยครับ นี่กำลังกินข้าวเช้านะ นี่ก็เพิ่งมาวันแรกครับมือเบส นี่ก็มาวันแรกครับ เนี่ยช่วงพักก็กินข้าวครับ เดี๋ยวหัวหน้าวงจะพาทัวร์ ไปเลยสัมภาษณ์เลย นี่น้องคิมอะ
สวัสดีค่ะ นี่เราจะมาสัมภาษณ์การซ้อมนะคะ
สัมภาษณ์ว่า
สัมภาษณ์ว่า สนุกไหมคะที่มาซ้อม มันต้องมีคำตอบเดียวไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมาก นี่มาสัมภาษณ์น้องนี่ สัมภาษณ์น้องนี่ น้องปุยฝ้ายครับมาใหม่ฮะ
ขอสัมภาษณ์ first impression ที่มาเห็นวงค่ะ โอ้ first impression นะ
แปลให้น้องหน่อยสิ
ประสบการณ์แรกที่เรามาเห็น คือยังไงมันเป็นยังไงบ้างประสบการณ์แรก
น้องมาใหม่ครับยังแบบไม่กล้าพูดนะ อันนี้มาใหม่ๆก็ไม่พูด ก็นี่ครับบรรยากาศตอนพักฮะ บางคนก็เตรียมโน้ตมีเวลาว่างก็ทวนโน้ตครับเห็นไหม
ก็หาโน้ตไม่เจอ
น้องเป่าไม่ทันก็ สอนน้องไปครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าจะมีงาน แห่ศพ ต้องพักให้เขาคลายเครียด เดี๋ยวมีตังค์จะซื้อขาตั้งละ ไม่ไหว เห็นไหมเขาก็ ทวนโน้ตสอนโน้ตกันนะดูรุ่นพี่ที่ดีครับ แล้วก็รุ่นน้องที่ดีครับดูสิ เขาก็หาโน้ตเดี๋ยวเราจะซ้อม เพลง ศพพม่ากับเพลงชาตินะครับ มันศพพม่านี่เราใช้แห่ศพนะครับ ใช้แห่ศพโน้ตง่ายมาก
แต่ละประกาศแพงกว่านี่
ขึ้นฟ้าสูงบ่ถึงเตีย ฟ้าขึ้นฟ้าสูงบ่ถึงเตีย
ก็ให้ ก็เล่นเล่นไปเถอะ ซ้อมเสร็จแล้วครับ อันนี้คือบุคคลที่มาสายครับ ต้องมาเก็บห้องนะ มาสายครับ ต้องมาเก็บสแตนเก็บเก้าอี้ให้เพื่อนนะครับ ดูครับมาสายครับ อันนี้ก็ตื่นดูบอลดึกครับมาสายครับ มาสายครับตื่นดูบอลดึก นี่ก็จบไปแล้วครับ จบไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ช่างมันเถอะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็คง เป็นคลิปสั้นๆนะครับลากันด้วยเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในอย่างม่วน Channel EP หน้าครับผมสวัสดีครับ